เด็กนับหมื่น
Niños,
ตั้งแต่ทารก
desde bebés
จนถึง 10 ขวบ
hasta 10 años,
รถบรรทุก 20 คันเต็ม
20 vagones repletos hasta el techo de gritos y de llantos.
พวกเขาทั้งหวาดกลัวและกรีดร้อง และหาก เธออายุถึง
Había que tener 11 años para salvarse.
11 ในปีนั้น เธอก็จะรอดชีวิต
A ella le faltaba solo un mes.
แต่เธอขาดอีกแค่ เดือนเดียวเท่านั้น ทั้งหมดนี้ผมเห็นด้วยตาตัวเอง ผมมองดูญาติพี่น้องทุกคนจากไปทีละคน พูดไปพูดมา น้ำตาก็ไหลเอ่อออกมาจากดวงตาของอับราฮัม อินกริดก็เข้าใจในที่สุดว่าทำไมเขาถึงเกลียดชังคนเยอรมันขนาดนี้ บางทีสำหรับบางคน เรื่องนี้อาจเป็นเพียงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแล้วผ่านไป แต่สำหรับคนที่เกิดและใช้ชีวิตในช่วงประวัติศาสตร์นั้น ความทรงจำเหล่านั้นเหมือนรอยแผลบาดลึกในหัวใจ จนตายก็ไม่มีวันหายได้ ขณะนั้นเสียงระฆังรถไฟกำลังจะออกดังขึ้น เธอรีบคุกเข่าลงช่วยอับราฮัมใส่รองเท้า ตอนนั้นอินกริดเพิ่งนึกได้ เธอถามอับราฮัมว่าตอนนี้จะข้ามไปอีกฝั่งได้ยังไง อับราฮัมยิ้มเศร้าๆ แล้วยกเท้าออกจากกระเป๋าเดินทาง